เอ้ยลุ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 ย เข้าดีอยู่นะครับแต่ว่าเอวบิดนะครับนี่นะ <laughs> สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับ ก็เมื่อวานนะครับผมเอารถ นี่แหละสี่คูณสี่ไปลองไถดูนะครับ นี่นะ แต่ว่าผมไม่ไม่ได้เอาคลิปลงนะครับไม่กล้าเอาลงเพราะว่าอายเขา <laughs> มันไถไม่ได้นะครับ เพราะว่า อ่ามันตั้งผานยังไม่ได้นะครับนี่นะจะสังเกตว่า ใบผานตรงนี้นะครับมันจะ มันไม่อยู่กึ่งกลางล้อเนาะนี่นะครับเพราะว่าข้อต่อมัน มันกว้างไปนะครับ นี่นะครับ มันมันไม่เท่ากับล้อหน้าเลยอะ นี่นะ มันยื่นออกมาเยอะเหมือนกันนะครับสองฝั่งเลยนะนี่นะครับ ก็ต้อง เปลี่ยนข้อต่อใหม่นะครับ ก็ซื้อข้อต่อมาใหม่แล้วตัวนี้สองนิ้วนะครับอันนี้มันรู้สึกว่าจะ สี่นิ้วเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณสี่นิ้วก็ จะเปลี่ยนใหม่นะครับ สำหรับท่านใดสนใจข้อต่อนะครับก็ทักหาพี่สันได้นะครับ มีตั้งแต่ สองนิ้วอย่างนี้นะครับสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วก็แล้วแต่จะสั่งนะครับถ้าอย่างสองนิ้วอย่างนี้ก็คู่ละ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ยังไม่ได้รวมส่งนะอันนี้คือเกรดของเหล็กเหนียวนะครับ ให้ตายเถอะ โอ้พี่เขาแต้มหัวน็อต อันนี้ไว้นะครับท่านผู้ชมนี่นะแล้วผมจะขันออกยังไงวันเนี้ย เจียออกได้ไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โอ้ แม่ขนาดแต้มไว้นี่หลุดเลย <laughs> งานช้างแล้วท่านผู้ชม เเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเจียออกดูนะครับจะจะได้หรือเปล่านะ ถอดมาแล้วนะครับ โอ้ <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะใส่แค่ ข้างเดียวก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่นะ ใส่ไปแค่ข้างเดียวก่อนแล้วก็ไปลองไถดูนะเพราะว่า ฝั่งนี้มันตกล่องอยู่แล้วเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอ่าคอยดูดีๆนะครับ ฝั่งนู้นยังไม่ยังไม่อันนี้นะยังไม่ได้ขยับเข้า <laughs> เพราะว่าเวลามีน้อยนะครับเดี๋ยวค่อยวันหลังค่อยเปลี่ยนอ่านะครับผมแต่ผมใส่แป๊บ ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคพอดีเลยนะครับผม เดี๋ยวดูข้างหลังก่อน น่าจะ พอดีนะอ่า พอดีก็พอดี ก็จะเหลือแค่ฝั่งทางนี้นะครับ กลายเป็นคนคาเป๋เลยหมดเวลาก่อนแต่วันหลังก็ใส่อีกข้างนึงนะครับ เดี๋ยวจะลองไปไถดูนะครับผม สตาร์ทก็ ขออนุญาตนะแม่ยานางนะ <laughs> ต้องใช้สองตีน สองมือนะครับ อ้าว <laughs> ติดยากเหลือเกิน ยก control หน้าไอ ไป ใส่เกียร์ผิด อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะครับท่านผู้ชม ผมว่ามันน่าจะเลี้ยวง่ายกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามันอันนี้นะครับ มันแคบแล้ว อ่านี่นะครับ เราใส่เกียร์สามกัน นี่คือเกียร์สามนะครับท่านผู้ชม เอ้ยไวมาก อย่างไวนะครับท่านผู้ชมเกียร์สามนะครับ เออโอ้ เบรก ถ่ายตรงนี้แหละอ่าเมื่อวานผมก็มาถ่ายตรงนี้นะครับ ไป นี่นะเอาลกๆเหนียวๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบรกก่อน ต้องใส่สี่ก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวใส่ขับสี่คูณสี่ก่อนนะครับ วิธีการใส่คูณสี่คูณสี่ก็นี่นะครับนี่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  แหม คิดได้ไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะใส่ดูนะครับ นี่นะจะมีรูอย่างนี้นะครับ แล้วก็ร้อยไปเลยนะครับผม ร้อยน็อตอย่างนี้นะครับ ไปไปขับกัน อ่า อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะครับ อันนี้คือสี่คูณสี่ทำงานแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปไถตรง ที่เดิมนะครับนี่อันนี้เมื่อวานนี่แหละที่ผมมาไถไว้แต่ว่าผมไม่ได้เอาคลิปลงนะเพราะว่า อายเขา <laughs> ไถ มันไถได้อยู่แต่ว่ามันเป๋นะครับ เออ อ่านี่นะเราจะไถ ไถให้ดูนะครับ เอาหญ้ารกๆหนาๆอย่างก็ดีนะครับท่านผู้ชม อ่านี่นะครับ หาลง มาดูว่าเจลบิดหรือเปล่านะ เอ้ยเอ้ยยังบิดอยู่ เอ้ย อืม เข้าลึกไปนะครับ เข้าลึกไป ไป เอ้ยเอวบิดนะครับ สงสัยตั้งเวทยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เอวบิดนะครับ เอ้ยเจอน้ำ เอ้ยเจอน้ำมาไปแล้ว เอ้ย เรายกผานขึ้นนิดนึง เข้ามิดใบนะครับท่านผู้ชม อ่า เอ้ยลุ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 ย เอา ติดแล้ว <laughs> โหเข้าลึกนะพี่สันเอาเข้าลึกไปนะครับ โอ้เหนื่อยเลย ไปได้ไหมเนี่ย เออลุยได้อยู่นะ นี่ครับสี่คูณสี่ยังไงก็ไปได้นะครับท่านผู้ชม ผมยังตั้งตั้งเวทยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้งเวทให้มันได้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นวันหลังเออวันนี้ไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวกลับลำก่อน ไป เข้าดีอยู่นะครับแต่ว่าเอวบิดนะครับนี่นะ <laughs> เอ้ย ลุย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  นี่นะครับเข้ามิดไปเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เออ เข้าดีเพราะว่าผานเขาเป็นมันเป็นแบบระบบกดนะครับท่านผู้ชม เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติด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  อืม แหม <laughs> ไปได้เฉยนะครับผม เดี๋ยวไปตั้งผานใหม่วันนี้ไถไม่ได้แล้ว ไถได้รอยเดียว <laughs> เป๋นะครับเอวบิด เดี๋ยวเอวยอกนะครับ โอ้ ไป ไปรีวิวกัน <laughs> นี่นะครับผม โอ้โหเบียดติดอันนี้ไปเลยนะครับท่านผู้ชม คราวนี้ฮะ ดินโอบล้อแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องละ แต่ว่า มันก็จะไถไม่ได้นะถ้าเกิดว่าไม่ข้อต่อยาวอย่างนี้นะครับ นี่นะ อันนี้ไถได้แล้วนะแต่ว่า เดี๋ยวผมไปทำเวทใหม่นะครับ เวทให้มันกดกดกว่านี้สักหน่อยเนาะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เป๋นะครับ อ่ะโอเคนะครับท่านใดสนใจข้อต่อล้อก็ทักหาพี่สันได้นะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ